สวัสดีค่ะ วันนี้เนาะจะพามานี่เลยค่ะเชฟนะคะโคโลราโด สองจุดห้า ดีเซล ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้สีแดงสดเลย ปกตินะคะให้ดูเลยเริ่มเลยให้ดูเลยแล้วกัน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้เราไม่ขายเราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่หากระบะจัดทรงหล่อๆเนาะแม็กสวยๆนะคะ วันนี้นะคะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดนะคะ Chevrolet Colorado สองจุดห้า ดีเซล ปี สองพันสิบแปด สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ล้นๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่ะ มาด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นโฉมใหม่ โฉมปี สิบแปด ไฟหน้าใหม่ ไฟตัดหมอกเนาะ กระจังหน้าโครเมียม บอกได้เลยว่า มองไปก็รู้เลยว่าเป็นเชฟเนาะ ที่สำคัญนะคะ สีสดสวยงาม สีแดง โหลดเตี้ยเนาะ แม็กขอบ สิบแปด สวยๆ จัดทรงหล่อๆนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยนเครื่องนะคะ อาจจะมีแค่เสียงท่อนิดนึงเนาะ แต่งมาเพื่อความสวยงาม เรามีเชฟหลายคันนะคะ ตอนนี้ Chevrolet Colorado เป็นกระบะแคปเนาะ ทั้งแคปทั้งสูงทั้งสี่ประตูนะคะ เรามีโปรโมชั่นสนใจยังไงก็ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้แม็กไลเนอร์ไม่มีนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นรถที่แบบแต่งซิ่งนิดนึงอะเนาะ แต่แค่ไม่ได้แต่งเครื่อง เดี๋ยวใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน เดี๋ยวเราจะภายในกันนะคะ รายละเอียดภายในเนาะ ออปชั่น โอ้โห บอกได้เลย จอสัมผัสนะคะ แอร์ก็เหมือนเดิม พวงมาลัยก็แต่งมาแล้วนะคะ ที่สำคัญนะ ไมล์น้อยเพียง สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง รถปี สองพันสิบแปด ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ธรรมดา หก เกียร์ ภายในใหม่สะอาด สวยพร้อมใช้งานบอกได้เลยนะคะ ลูกค้าที่สำคัญจัดเต็มจัดล้น มีไฟแนนซ์รองรับนะคะ ลูกค้าประวัติดีเครดิตดี แถมยังได้ดอกเบี้ยถูกอีกด้วย ลดแล้วลดอีกนะคะ จาก สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปุ้ยไม่ขายนะคะ โทรหาปุ้ยได้เลย วันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ผ่อน หกพัน กว่าบาท ผ่อน หกพัน กว่าบาท ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ฝากด้วย Chevrolet Colorado สองจุดห้า ปี สองพันสิบแปด สีแดงคันนี้เลย ถ้าชอบก็จัดไปเลยค่ะ